กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้มาพบกับช่องสาวไกสาวลาวอีกแล้วเนาะ กับบรรยากาศยามสวยๆเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ แดดออกแฮงเนาะ บ่มีห่มเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก้อนเมฆบ่มีเลยเทิงฟ้าแบบเขียว แดดพี่น้องเอ้ยแดดแฮงอีหลีมื้อนี้ สาวไกก็ได้มาเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเป็นมื้อแรกของปีปีนี้เลยที่ได้มาเลี้ยงงัวอยู่ บ่อน ไร่อ้อยเก่าเนาะพี่น้องเอ้ยบ่อนที่ว่าสาวไกมาเลี้ยงงัวนี่ เป็นไร่อ้อยเก่าเนาะไร่อ้อยเก่าตั้งแต่หลายปีแล้ว เขาบ่ได้ปลูกเนาะพี่น้องอยู่นี่นะ ตอนนี้สาวไกก็ยังอยู่เดินเลี้ยงงัวพี่น้องพี่น้องกำลังปล่อยงัวมาเนาะ ตอนนี้งัวของสาวไกก็ย่างเนาะพี่น้องย่างไปเรื่อยๆนะ บ่ฮู้สิไปหยุดอยู่จุดใดเนาะพี่น้อง เพราะว่า เพิ่นไปเองเนาะงัวก็ได้ปะไปเองเลย ปะจนฮอดบ่เพิ่นหยุดพู้นแหละ ตอนนี้ก็ย่างไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนนี้ก็ย่างนำก้นงัวเนาะ ย่างบ่ทันงัวซ้ำ พ่อแม่บ่อยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้พ่อแม่พ่อแม่ของสกายไปเวียกเนาะ คันมาก็คือสิแม่น สี่ห้าโมงแลงพู้นแหละเพราะว่า เพิ่นไปบ้านอ้ายเนาะพี่น้อง <coughs> ไปหาอ้ายของสกายนั่นแหละเนาะ กล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งงัวของสกายไปบักไกลๆหนึ่งเนาะ ย่างบ่ทันงัวพี่น้องเอ้ย จักสิไปหยุดอยู่บ่อนใดเนาะงัวก็ได้ ย่างนำก้นกันไปหลายๆ สาวไก มีแต่ออกนาแต่ละมื้อเลี้ยงงัวอยู่นาเนาะพี่น้องผูกงัวเทิกไว้เนาะ ผูกง่ายแล้วก็เลี้ยง บ่เคยมาเลี้ยงอยู่แบบนี้จักเทื่อเบิ่งเดินกว้างเนาะพี่น้องเบิดเวิงว้างใหญ่ๆอันนี้เลย คันห่มนี่โอ้ยบรรยากาศนี่ ดีพี่น้องเอ้ยลมเนาะ แต่มื้อนี้แดดแดดออกแฮงมื้อนี้ ตอนนี้ก็สิบโมง ปลายแล้วเนาะพี่น้อง บัดแล้วสาวไก่ก็สิเลี้ยงเลาะลงไปทางพู้นพี่น้องเอ้ยไร่อ้อยตัวใหญ่สุดทางพู้นเนาะ จักจักงัวไผพี่น้องในย่างนำหลังสาวไก่นี่น่ะ โตแม่บักใหญ่หนึ่ง อยากไปนำงัวของสาวไก่เนาะ เบิ่งงัวของสาวไก่ย่างพี่น้องเอ้ย ย่างเอาแท้ย่างเอาว่าย่างบ่ได้หยุด จักสิไปหยุดอยู่ไสจักว่ามีเข้าคนบ่จักพี่น้องอยู่ทางหน้า สิไปกินหญ้าอยู่ไสเด้ นี่พี่น้อง ที่แล่นมาตั้งแต่ปล่อยมาเนาะพี่น้อง แล่นบ่ได้หยุดย่าง จนมาหยุดอยู่ในนี่เนาะ บ่อนที่ว่า อยากกินเนาะพี่น้องอยากกินในนี่งัวก็ได้ บ่ฮู้หญ้ามันแซ่บบ่ในนี่นะ ลงมาจุ่มกันกินอยู่ในนี่เบิดเลยเบิ่งงัวมีแต่กระดูก <laughs> ยังบ่ทันอิ่มหญ้าพี่น้องหญ้ามันดกในนี่เนาะ พากันแล่นลงมากินอยู่ในนี่เนาะ สาวไก่ก็บ่ฮู้ว่าพ่อของสาวไก่แม่ของสาวไก่พาลงมากินในนี่หรือบ่เนาะพี่น้อง งัวจังว่าเบ็ดลงมาเนาะ เบิ่งญาติกันกินหญ้าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้สาวไก่ก็อยู่ในป่าข้าวเนาะพี่น้อง ยืนอยู่ในแคมป์ป่าข้าวเนาะบ่ฮู้ว่าเป็นนาของไผอยู่ในนี่นะ ลงมาเลี้ยงอยู่แคมป์นาเพิ่นเนาะ เพราะว่างัวก็แล่นลงมาหยุดอยู่หม้องนี้พี่น้อง ถือข้าวมากินเนาะพี่น้อง มาเลี้ยงงัวเพราะว่าบ่ถือข้าวมาผัด หิวเนาะ เฮาเมื่อกะสี่โมงแลงพู้นพี่น้องเอ้ยเมื่อนาก็ได้ เบิ่ง หญ้าดกเนาะม่วนใส่ม่วนใส่กินก็ได้ เบิ่งพี่น้องถือมากระทุนมาเลี้ยงงัว อืมว่ายิงงัวตัวใดดื้อนี่เจ็บเลย ถือข้าวถือน้ำมากินพี่น้องเอ้ยมาเลี้ยงงัว <laughs> เบิ่งน้ำของสกายเนาะอืม ใส่ตุกบิดงมาเนาะพี่น้อง นี่ นี่สิเป็นธงข้าวเนาะทางนี้ เป็นธงข้าวกับ ธงลูกหินเนาะ เบิ่งกินคักอีหลีพี่น้อง หาก็ได้มาเลี้ยงงัวมื้อนี้เลย มื้อนี้บ่ได้เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย พ่อแม่มีเวียกเนาะเมือบ้านอ้าย สาวไกก็เลยมาเลี้ยงงัวเองเนาะมื้อนี้ บ่ได้ขนข้าวตอนแลงซ้ำ เบิ่งกินเกี่ยวไปเกี่ยวมาพี่น้อง <laughs> เบิ่ง ดื้อแท้ กินมักทุนได้ ที่จริงหญ้าเผ็กค่ะก็หลายอยู่เดะ นี่ เป็นพุ่มอยู่เขียวอุ้มทุ่มอยู่พี่น้อง คัน ม่วนใส่ม่วนใส่นี่โกยคราวเดียวก็อิ่ม แต่เพิ่นก็เลือกหญ้าเพราะเพิ่นเนาะพี่น้องงัวก็ได้ เพิ่นบ่ได้กินได้แบบนี้นะหญ้าเผ็กเขียวๆนี่ มักเล็มแบบนี้แหละนี่ สมควรไปเลี้ยงอยู่ไร่อ้อยบ่มีหญ้าอยู่พี่น้องเอ้ยในไร่อ้อยหั้น หญ้าฮะ ไร่อ้อยที่ว่าเขาบ่ได้ปลูกหั้นเนาะ หญ้านี่ก็เต็กกว่านี้อีกพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีเนาะเหี้ยนเหี้ยนแบบเล็มขูดตามขี้ดินไป เฮ็ดแล้วจั่งได้เมือสี่โมงแลงเนาะพี่น้องเลี้ยงงัวจักสิแม่นจักชั่วโมง หกเจ็ดชั่วโมงพู้นพี่น้องเอ้ย อุ๊ย โตอิหยังอันนี้ <laughs> เด็กมาเลี้ยงงัวนำพี่น้องเบิ่งแหน่ เพิ่นลี้อยู่ป่าเขาบ่นอนเนาะเพิ่นเมื่อย มักมาเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ยหมาตัวนี้นะ ติดงัวน้อยเนาะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะพี่น้อง งัวหลายอีหลีเนาะงัวสามสี่เจ้าพู้นมาเลี้ยงบ่อนเดียวพี่น้องเบิ่งแหน่ งัวเป็นร้อยสองร้อยโตเนาะ จุ่มๆกันอยู่บ่อนเดียว อยู่นาเหือบ่อนเขาเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ ยังบ่ทันได้ไปไร่อ้อยใหญ่เนาะพี่น้อง บ่มีหญ้าเนาะไปก็ได้ สาวไกก็สิเลาะลงไปทางพุ่นแหล้วเนาะพี่น้องก็คือสิความไป เบื้องนั้นพู้นแหละเนาะ ไปตามงัวหาก็มามื้อเดียวฮอดบ่รู้อิหยังพี่น้องเอ้ยไปนำงัวซื่อๆ ตอนนี้งัวของสาวไกก็อยากกินน้ำเนาะพี่น้อง พากันหลั่งลงกินน้ำเอ้อกระถึกเนาะ เขาเกี่ยวข้าวแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ในนี้เนาะยังแต่ผังเบื้องนั้นโอ้เขาเกี่ยวข้าวแล้วแล้วพี่น้องในนี่ตอนนี้งัวกำลังหลั่งลงกินน้ำโอ้แดดลงมาแล้วงัวยังอยู่เทิงก็มีเนาะบางทีงัวก็สิขวามไปนี่เลยพี่น้องขวามขึ้นไปโน่นอันนั้นเลยโอ้แดดลงมาว่าสิกินน้ำไปกินหญ้าอยู่นี่อุ้ยถ้าห่มนี่เนาะพี่น้องบรรยากาศคือสิดีตอนนี้แดดแห้งๆสกอยยืนอยู่ในเดินนี่งัวมากินน้ำมากินหญ้าในน้ำเนาะทั้งมาเลี้ยงงัวกับม่วนคือกันพี่น้องเอ้ยแบบมันสว่างหูตาเนาะแนมพัฒนาการเฮ็ดจังปังอยู่อยู่กับบรรยากาศดีๆเนาะพี่น้องงวนเมฆกับบ่หลายปานใดเนาะเลยบ่มีห่มตอนนี้งัวของสกายกำลังทยอยทยอยย่างลงมาเนาะมากินน้ำกินหญ้าอยากกินตำบัวเด้เนาะพี่น้องปิงหลายในพายนี่นะพี่น้องเอ้ยพูนกลุ่มนั่นลงมาแล้วพี่น้องงัวของสกายได้ความไปเบื้องนั่นเลยเนาะสกายก็สิความไปนำงัวนะพี่น้องเพราะว่าเขาเพิ่นอยู่ใกล้ๆหั่นน่ะยันงัวฮอดก่อนเนาะสกายเห็นงัวลงเขาไปแล้วเถื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยอยู่หน้าทุ่งทางพูนพู้นแหละใครแต่ผู้เจ้าเพิ่นบ่เห็นเนาะ <laughs> นะโอ้ยเขาสมงามก็เรียกกระดอแท้งัวมักกินหญ้าอยู่นี่เนาะพี่น้องเพราะว่าหญ้างามงามเนาะหญ้าในน้ำกินหญ้ากินน้ำสกายสิความไปก่อนเนาะจักหน่อยงัวไปกินข้าวเขาจักมาครบเบิดทุกโตหรือบ่โอ้ยมาเลยงัวมือมือนี่มันยากอะลีพี่น้องบ่ฮู้งัวมีงัวมาครบหรือบ่สองสี่หกแปดสิบโอ้ยสาวปลายแล้วก็คือสิครบอยู่ดอกเนาะพี่น้องเอ้ยเลี้ยงงัวเอางัวเขาเนาะเลี้ยงงัวเขาพี่น้องเลี้ยงมาหลายปีเลยเลี้ยงงัวลุงอยู่สวรรค์เนาะ ออกแม่แพร่ลูกหลายทั้งงัวของสาวไกเองนำเนาะพี่น้องอยู่ในนี้ แล้วก็งัวของเขานำแต่เขาก็มาเอาจนสิเบิดเลยแหละ แบบบรรยากาศคักอีหลีพี่น้องโอ้ยนั่งอยู่ห่มนี่เย็นสบายเลย ตอนนี้ยืนอยู่แดดร้อนร้อน บ่พ้อคนบ้านตัวเองเลยจักอยู่ไส ตอนนี้แม่ของสาวไกเพิ่นก็มาแต่เวียกแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นสิมาเปลี่ยนสาวไกเลี้ยงงัวเนาะ แล้วสิให้สาวไกเมือขนข้าวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าขนข้าวหลายตอนแลงสาวไกขนข้าวกับพ่อสองคนเนาะ เพิ่นก็เลยอั่นสิมาเปลี่ยนเลี้ยงงัวแทน เพราะว่าสาวไกต้องอุ้มข้าวเนาะพี่น้องแม่เพิ่นบ่ได้อั่นขนเนาะก็เลยอั่นเพิ่นสิมาเปลี่ยนสาวไกเลี้ยงงัวสาวไกก็สิเมือเนาะพี่น้องบัดเพิ่นมาฮอด พอดีเลยพี่น้องงัวก็อยู่ในนี่เนาะกินหญ้าในน้ำ ตัวดำๆตัวน่ะขี้ดื้อขี้ดื้อพี่น้องเอ้ยบ่มักเนาะบ่อยู่มีแต่ไปอวนหมู่ไปเลยเลย เบิ่งพากันกินเป็นจุ่มอยู่พี่น้อง ตอนนี้ห่มแล้ว โอ้ยห่มปรับกับบรรยากาศดีโลด อยากลงไปหนองใหญ่เด้พี่น้อง น้ำงามหนองก็ใหญ่อีกบัวบ่อึดบ่อยากเนาะ บรรยากาศดีอีหลี สิเมือขนข้าวแล้วพี่น้อง เพราะว่าถ้าให้แม่ขนก็ มันหนักพี่น้องเอ้ยมัดข้าวมัดบักใหญ่หนึ่งเนาะ อุ้ม แบกเทื่อละสองเทื่อละสองพี่น้อง ก็เลยให้เพิ่นมาเลี้ยงงัวเนาะสาวไกก็สิเมือขนเอง ผู้ตัวดำน่ะไปแล้ว นะ จักอยากกินอิหยังโอ้ยจะแม่นไปเป็นคัก ใครแต่เขาเกี่ยวข้าวแล้วแล้วพังนี่ ยังแต่พังเบิ่งนั้นเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวไกก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวไกสาวลาวแหน่เด้อพี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวไกสาวลาวเด้อพี่น้อง สบายดี